สอนวิธีการพับกระต่ายจากกระดาษนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้ในวันนี้ สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งค่ะในแนวสามเหลี่ยม จากนั้นนะคะ พับด้านข้างนะคะ เข้าหาจุดกึ่งกลางค่ะ พับเหมือนกันนะ ทั้งสองฝั่ง พับด้านล่างนะคะ ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมานะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะพลิกกระดาษค่ะ เราจะพับมุมที่แหลมๆข้างบนนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นวางกระดาษแบบนี้นะคะ เราก็จะพับครึ่งค่ะ กรีดกระดาษให้เสมอกันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะดึงด้านบนนะคะ ให้เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็พับค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราใช้ปากกาสีดำนะคะ วาดตาให้กับกระต่ายของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคลี่กระดาษด้านบนตรงนี้นะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วตัดนะคะ ตัดครึ่งตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จนสุดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนี่นะคะ เอามือสอดเข้าไปแล้วก็คลี่กระดาษแบบนี้นะคะ ให้กระดาษออกมาในลักษณะแบบนี้นะ เราก็จะได้เป็นหูกระต่ายของเราค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้กระต่ายที่พับจากกระดาษแบบง่ายๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ